สวัสดีครับลุงหนวด channel ครับ เดี๋ยววันนี้ลุงจะมารีวิวที่พักที่ลุงพักนะครับ นี่ครับภูบดินทร์ ชื่อว่าภูบดินทร์ครับ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์หรือ Facebook เขาให้ให้ชมนะครับ นี่ครับ มานอนเมื่อคืนละ แต่จะมารีวิวให้วันนี้ เพราะเมื่อคืนเหนื่อยมาก ไปครับ นี่ครับ นี่น่าจะเป็น แบบมานั่งกินกาแฟกาแฟกัน มีราคา สองพันห้าก็มีครับ คืนละพันห้าก็มี ลุงอยู่คืนละพันห้า อยู่สองคืนก็สามพัน ตรงนี้อาจจะเป็นที่จัดเลี้ยงได้นะ ขอบอกว่าวิวสวยสุดๆ นี่ถ้าเรามาตอนช่วง ช่วงมกราช่วงธันวาพฤศจิกาอย่างเงี้ย นี่ครับ มันจะมีแบบเป็นบ้านก็มี เป็นกระโจมก็มี เป็นโดมก็มี ขอบอกว่าทางขึ้นมาครับ โคตรโหดอ่ะ อย่างสูงอ่ะ โอ้โห ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงครับ นี่แหละ นี่ นี่มันอ่ะ นี่มันอ่ะ แมวพื้นที่ เจ้าของรีสอร์ท เดินตามตลอด เฮ้ย น่ารักจังเลย เอากลับบ้านนะ กลับบ้านด้วยกันไหม เดี๋ยวลุงอยู่อีกคืนหนึ่งครับ กลับพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวจะพาไปดูกระโจมที่ลุงอยู่ เสียดายวันนี้ไม่มีหมอก เพราะนั่น มีกระโจมอยู่ตรงนั้น มีโดมอยู่ตรงนั้น คิดว่ามีแต่พวก คิดว่ามีแต่ผมทาง ทาง เห็น เห็น เห็นตรงคอนกรีตตรงนั้นไหม โคตรชันนะ เวลาลงมาก็น่ากลัว ขึ้นไปก็น่ากลัว ทางเข้า เอ้า เขาทำข้าวต้มให้ไม่ใช่เหรอ ตรงนี้น่าจะเป็นที่จัดเลี้ยงอะ นี่ครับ ข้างบนเป็นในนั้นอ่ะเขาเรียกว่าทุ่งกันหัน ทุ่งกังหันลม เดี๋ยวลุงจะไปพาพาไปเที่ยวข้างบนนะขึ้นไปอีกเห็นมอไซค์นั้นไหม อืดอืด <laughs> คนน่ากลัว เดี๋ยววันนี้จะไปทุ่งกันกันหันลมโอ้ยเรียกไม่เคยถูกเลย ใครที่อยากมาเขาค้อครับ มาที่นี่ได้เลยผมว่าไม่ผิดหวัง สาบานเลยว่าไม่ผิดหวัง วิวนะครับ สามร้อยหกสิบองศา อ้าว ไอ้เจ้า เขาใส่ชุด ชุดอะไรหรอกมลิเกอยู่ เขามีข้าวต้มให้ทานด้วย มื้อเช้า อันนี้เป็น อ๋อ ไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็น เคาน์เตอร์บาร์ ตรงนี้เป็น จุด เช็คอินเข้าพักนะครับ นี่ครับ กระโจม เดี๋ยวพาไปดูมีคนพักไหม เฮ้ยอันนี้เป็นโดม โดมนี้น่าจะแพงสุดเพราะว่ามีสระว่ายน้ำด้วย โห วิวอย่างอลังการเนี่ย โดมนี้ นี่ไง แนะนำให้มาเลยครับ แล้วมันอยู่ใกล้ที่ท่องเที่ยวหลายที่ด้วย อันนี้แบบบ้าน อันนี้มีแบบบ้านด้วย โคตรมีความสุข เจอบรรยากาศแบบนี้ อยากจะนอนสักหนึ่งเดือน แต่ไม่มีเงิน <laughs> กินข้าวต้มกันครับ เดี๋ยวสักครู่จะพาไป กระโจมที่ ลุงพัก แมว แมวมี โอ้กาฟิล กาฟิล นี่ครับอาหารเช้า เอาซอสไหมเอานี่ เหมือนสาหร่ายน้ำบางที แต่ไม่ได้เก่า หน้าหนาวไม่มีที่เล่นหรอก ไปครับ หลังจากซัดข้าวต้มไปแล้ว พาลงมาที่กระโจม ของเรานะครับ วันนี้น่าจะมีคนพักประมาณสาม สามห้อง นี่ หวยออก ห้า ว้าว กระต่าย อันนี้ของผมเองนะครับ ไม่ใช่ของเขา ของเขาเป็น โต๊ะญี่ปุ่นนี่ อันนี้กล่องของผมเอง โคมไฟก็ ของผมเอง นี่ครับ แล้วเราก็มองไป วิว เป็นไงล่ะ โคตรเวอร์ นี่นะครับ คุ้มค่าครับ หายไปไหนตัวหนึ่ง ฮะลูก หายไปไหนตัวหนึ่งอ่ะ หายตัวหนึ่ง โอ้ นี่อยู่นี่เอง อยู่นี่เอง จับ กูจับ กูจับ ทำอะไรลูก สนุกไหม เที่ยวสนุกไหม ฮะ เที่ยวสนุกไหม <laughs> เจ๋งมึน เจ๋งกระต่ายมึน หนูชื่ออะไรอ่ะ น้อง